ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระสูตรมาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้รับรู้รับฟัง พระสูตรที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่า นิพพานปัญหาสูตร สูตรที่ว่าด้วยเรื่อง นิพพานคืออะไร ก็ความในพระสูตรนี้ก็มีว่า ท่านพระสารีบุตร อยู่ณ หมู่บ้าน นาลกะคาม แคว้นมคธ ครั้งนั้น ชามพุขาทกะปริพาชก เข้าไปหาท่านพระสารีบุตรถึงที่อยู่ ได้สนทนาปราศัยพอเป็นที่บันเทิงใจ พอเป็นที่ระลึกถึงกันแล้ว นั่งณที่สมควรส่วนข้างหนึ่ง แล้วได้ถามท่านพระสารีบุตรดังนี้ว่า ท่านพระสารีบุตร ที่เรียกกันว่า นิพพาน นิพพาน นิพพานเป็นอย่างไร ท่านพระสารีบุตรตอบว่า ผู้มีอายุ ความสิ้นราคะ ความสิ้นโทสะ และความสิ้นโมหะ นี้เรียกว่า นิพพาน ชามพุ ขาตกะปริพาชก ถามว่า มีมรรค มีปฏิปทา เพื่อทำให้แจ้งนิพพานนั้น อยู่หรือ ท่านพระสารีบุตร ตอบว่า มีมรรค มีปฏิปทา เพื่อทำให้แจ้งนิพพานนั้นอยู่ ชามพุขาตกะปริพาชก ถามว่า มรรคเป็นอย่างไร ปฏิปทาเพื่อทำให้แจ้งนิพพานนั้นเป็นอย่างไร ท่านพระสารีบุตรตอบว่า ผู้มีอายุคือ อริยมรรคมีองค์8นี้แล เพื่อทำให้แจ้งนิพพานนั้นได้แก่ 1. สัมมาทิฏฐิ 2. สัมมาสังกัปปะ 3. สัมมาวาจา 4. สัมมากัมมันตะ 5. สัมมาอาชีวะ 6. สัมมาวายามะ 7. สัมมาสติ 8. สัมมาสมาธิ นี้แลคือมรรค นี้คือปฏิปทาทำให้แจ้งนิพพานนั้น ชามพุขาตกะปริพาชกกล่าวว่า ท่านสารีบุตร มรรคดีจริงหนอ ปฏิปทาเพื่อทำให้แจ้งนิพพานนั้นดีจริงหนอ และควรที่จะ ไม่ประมาท ข้อความเหล่านี้มาในพระสูตร